สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรณาการเรื่องเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ก็มามองที่การลงทุนทองคำนะครับช่วงนี้นะผมยังมองเห็นว่าในระยะกลางและยาวเป็นตลาดกระทิงอยู่นะครับแต่ว่าในช่วงระยะสั้นนะครับก็มีเรื่องตื่นเต้นหวือหวามีข่าวดราม่านะครับต่างๆอย่างข่าวล่าสุดเนี่ยนะครับเรื่องของคุณปู่วอร์เรนบัฟเฟตต์นะครับนะผู้ซึ่งไม่ชอบทองคำนะเพราะมองว่าทองคำเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับหินสัตว์เลี้ยงนะที่ขุดขึ้นมาจากดินนะครับเอามาสกัดนะครับเป็นแร่ทองคำแล้วก็เอาไปเก็บใส่ตู้เซฟล็อกเอาไว้ขังเอาไว้เฉยๆไม่เกิดผลประโยชน์อะไรนะครับมันคุณปู่วอร์เรนบัฟเฟตต์ก็ไม่ชอบนะคราวนี้คู่หูของเขานะที่ชื่อว่าชาลีมังเกอร์เนี่ยนะครับเขาบอกว่าคนที่ไปซื้อทองคำพวกนี้นะเป็นพวก uncivilized man นะครับเป็นคน ยุคเก่ายุคหินยุคโบราณอะไรทำนองนี้นะเพราะฉะนั้นเขาจะมองเรื่องของพวกหุ้นนะมันเขาจะชอบหุ้น แต่ว่าราคาในช่วงนี้นะครับนะหลังจากที่นะครับ Berkshire Hathaway นะครับของปู่วอร์เรนบัฟเฟตต์นะครับเข้าซื้อหุ้นเหมืองทองคำนะของ Barrick Gold นะก็ทำให้ราคาทองคำขึ้นนะครับอันนี้เป็นเหตุผลสำคัญประการหนึ่งประการที่สองคือเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับที่มีความตึงเครียดแถบช่องแคบนะครับไต้หวันนะฮะ ก็ทำให้นะครับนักลงทุนต่างๆนะครับก็พุ่งเข้าไปสู่ safe haven เหมือนกัน มาราคาช่วงนี้นะครับก็แตะขึ้นไปทะลุ สองพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับก็มีการเทลงมาบ้างนะจากแนว รับนะครับของกองทุนนักลงทุนรายใหญ่นะครับก็มีการตกต่ำกว่า สองพัน อยู่บ้างตอนนี้ก็อยู่ในกรอบประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับถึง สองพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์นะฮะก็ทำให้นักลงทุนนะครับตัดสินใจยากนะจะเอายังไงดีนะคนที่เพิ่งเข้าตอนนี้นะราคาอยู่ในช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สองพัน นิดๆเนี่ยนะตัดสินใจเอ๊ะจะซื้อจะถือนะหรืออะไรดีนะฮะ เพราะว่ามันแกว่งแล้วทำให้คนนะไม่มั่นใจ มันต้องถามก่อนนะผมถามนะผู้รับชมก่อนว่ามีใครปล่อยทองคำหลุดมือไปตอนราคาออนละ หนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์หรือเปล่านะครับแล้วตอนนี้คิดยังไงนะครับเมื่อราคาทองคำโลกมันมาแตะถึง สองพัน ดอลลาร์ต่อออนนะวันนี้มาชวน คุยนะชวนคิดเพื่อให้ได้ข้อคิดนะครับนะในการลงทุนสักนิดหนึ่งเพราะราคาทองคำต้องบอกจริงว่านะครับถ้าคนที่ไม่แน่ใจไม่ติดตามปัจจัยพื้นฐานนะครับก็คงจะเล่นเก็งกำไรระยะสั้นนะแต่ถ้าเกิดเราติดตามข้อมูลมองปัจจัยพื้นฐานในวิกฤตนะโควิด สิบเก้า วิกฤตสาธารณสุขวิกฤตเศรษฐกิจถดถอยซึ่งโอกาสจะตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่และตามมาเรื่องวิกฤตนะทางภูมิรัฐศาสตร์โลกความขัดแย้งนะครับกระแสชาตินิยมนะอาจจะเกิดความวุ่นวายในสังคมนะของการชุมนุมนะประท้วงต่างๆนะเรียกร้องสิทธิเสรีภาพโอกาสนะที่ช่องว่างมันขยายตัวขึ้นนะซึ่งสมมติฐานผมมีอยู่นะครับ แต่ผมมาชวนนะคุยให้ฟังนะเพราะเห็นราคาทองคำตัวนี้มันแกว่งแล้วแกว่งค่อนข้างใหญ่นะฮะ อาการแบบนี้คุ้นๆคล้ายๆไหม มันเคยเกิดขึ้นช่วงไหน ถ้าย้อนกลับไปในช่วงต้นปีของปีนี้ นะประมาณมกราคมเป็นต้นมานะหลังจากที่นะครับสถานการณ์อะไรๆก็ไม่ทราบแหละครับนะฮะทำให้ตลาดทุนนะในตลาดหุ้นสหรัฐ นะครับมีการแกว่งก็ส่งผลให้ตลาดทองคำแกว่งเหมือนกันนะครับถ้าย้อนกลับไปดูในช่วงต้นปีนี้นะครับนะประมาณกุมภาพันธ์มีนาคม เมษายนนะครับของปีสองห้าหกสามเราจะเห็นราคาทองคำแกว่งคล้ายๆแบบเนี้ย นะนี่คือวิธีการนะครับเวลาเรามอง ผมเคยบอกแล้วว่าถ้าใครฟังคลิปผมในเรื่องของกระบวนการนะครับเมื่อมีอะไรเข้ามารบกวนมันนะครับตัวควบคุมนะจะตอบสนองต่างๆเนี่ย ลักษณะอย่างหนึ่งนะครับของ ระบบนะหรือว่ากระบวนการที่มันไม่มีเสถียรภาพหรือส่งสัญญาณไม่มีเสถียรภาพคือการแกว่ง ถ้าเราย้อนกลับไปนะครับในช่วงประมาณเดือนปลายของ กุมภาพันธ์ปีนี้นะครับเข้าถึงมีนาคมเมษายนนะครับของปีนี้เราจะเห็นราคาทองคำแกว่งนะครับ หนึ่งวันเนี่ยนะหรือว่า สองสาม วันเนี่ยแกว่งทีนึงประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออน คล้ายๆกับสถานการณ์ตอนนี้นะครับใครที่มองสถานการณ์ตอนนี้ราคาที่มันแกว่งอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าๆถึง สองพัน นะ นิดๆอ่ะนะคือพูดง่ายๆว่าถ้าเรามองกรอบการแกว่งตัวนี้เทียบกับนะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมเมษายนของปีนี้ ใครที่พอเห็นราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ทิ้งดิ่งลงมาบางคนเทขายทองคำไม่ถือละ มันก็กระเด็นกลับไปนะกระดอนกลับไปที่ หนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์ต่อออนนะบางคนก็เฮ้ย ไม่แน่ใจใช่ไหมบางคนก็เข้าซื้อที่ตรงจุดนี้แต่บางคนก็นะทำกำไรระยะสั้นก็ไปขายที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนก็มี นะเพราะลักษณะแบบนี้มันคล้ายๆกับช่วงนี้นะบางคนเนี่ยนะมันแกว่งอยู่เดือนครึ่งเลยนะครับนะช่วงที่มันอยู่ในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนเนี่ยนะครับนะอยู่ในช่วงประมาณแกว่งวันละประมาณหนึ่งร้อยดอลลาร์ต่อออนเนี่ยไม่ใช่วันหนึ่งสี่สองสามวันเนี่ยแกว่งประมาณหนึ่งร้อยดอลลาร์ต่อออนเนี่ยนะเราจะมองเห็นเลยว่าช่วงนั้นเนี่ยนะครับมีคนคิดอะนะว่าเฮ้ยจะเอาไงดีนะจะถือระยะกลางระยาวตามที่แนะนำหรือว่าเฮ้ยจะเก็งกำไรแล้วออก แล้วใครที่หลุดมือนะครับจากราคา หนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์ต่อออนแล้วมันถีบขึ้นมาทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อออน เห็นไหมครับใช้เวลาแค่เดือนครึ่งนะครับ นะมันไม่รอแล้วนะฮะมันถีบจาก หนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์มาเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ ขณะนี้มันอยู่ที่ประมาณกรอบ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออน ตอนนี้แต่ละคนคิดอ่านอย่างไรนะแล้วมองนะครับในกราฟสีน้ำเงิน เส้นในสีน้ำเงินเทียบกับเส้นสีแดงลักษณะของการแกว่งมันคล้ายๆกัน แต่ตอนที่ผมพูดในกรอบสีแดงผมเตือนว่านะพื้นฐานเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิศาสตร์โลกเนี่ยนะครับ มันมีปัญหานะเพราะฉะนั้นราคาทองคำยังขึ้นอยู่ทุกคนควรจะซื้อเป็น insurance นะครับไว้ปกป้องตัวเองและครอบครัว สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาขณะนี้นะครับกรอบอยู่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ผมก็ยังมองเห็นเหตุปัจจัยว่ามันเป็นอย่างนั้นอยู่นะเพราะว่าผมยังไม่เห็นเลยว่าเหตุปัจจัยนะครับในระยะกลางและยาวทางด้านเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิศาสตร์โลกมาได้รับการแก้ไขไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็ยังเห็นทิศทางทองคำยังเป็นขาขึ้นอยู่ผมก็ยังเตือนแบบเดิมว่าถ้าใครนะครับยังไม่ซื้อเป็น insurance น่ะ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะควรจะซื้อเก็บเอาไว้ นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากเก็งกำไรระยะสั้นน่ะท่านก็ต้องระวังนะเพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมเมษายนของปีนี้ อยู่ประมาณเดือนครึ่งไม่เกินสองเดือนเนี่ย ราคามันอยู่ในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ นะใครที่ไปเก็งกำไรแถวนั้นน่ะแหมรู้สึกว่าโอเคนะแต่ถ้าไปปล่อยมันหลุดมือนะจาก หนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์มันพุ่งทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์แล้วคว้าไม่ทันนะครับมันขึ้นไม่รอมันไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะก็จริงๆมันแกว่งอยู่แถวแถวนึงแหละนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บางคนก็ยังไม่ซื้ออีกนะจริงๆถ้าพูดถึงระยะเวลาจริงๆอ่ะนะ จากที่มันถีบเกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ยมันใช้เวลาตั้งเกือบ สี่ห้า เดือนเนี่ย บางคนก็คิดว่ามันจะแกว่ง sideway ไงวันดีคืนดีมันก็พรวดขึ้นมาเป็น หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน แล้วบางคนก็ถามอ้าว มาถึง สองพัน แล้วก็กลายเป็นว่าตอนนั้นเราทิ้งมันที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์น่ะตอนนี้เราก็อยู่เหมือนก้นเหวสิแล้วเราจะไปคว้าทองคำที่ปากเหวได้ยังไงนะเพราะเราล่วงลงมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ละราคามันขึ้นไปถึงแตะ สองพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ละ วิธีการคิดนะครับสำหรับคนที่เก็งกำไรระยะสั้นแล้วไม่ดูทิศทางไม่ดูแนวโน้มหรือไม่ติดตามปัจจัยพื้นฐานจะเป็นแบบนี้นะครับ มันในช่วงนี้มันแกว่งระหว่าง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ยท่านต้องตัดสินใจเองนะครับนะว่าท่านจะเลือกลงทุนอย่างไร แต่สำหรับผมเนี่ยนะครับซึ่งติดตามข้อมูลนะครับวิเคราะห์นะข้อมูลเชิงพื้นฐานโครงสร้างของระบบเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิศาสตร์โลกเนี่ยผมก็ยังเห็นทิศทางแนวโน้มของทองคำในระยะกลางและยาว ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะยังเป็นกระทิงอยู่ นะครับเพราะว่าผมได้ทำคณิตศาสตร์ regression นะครับและใช้อนุกรมเวลานะครับ time series เนี่ยเข้าไปคาดการณ์นะครับราคาทองคำนะโดยใช้ข้อมูลย้อนกลับไปห้าปีนะครับสิบปี นะเพราะว่า ขณะนี้ราคาทองคำที่แกว่งนะครับมันมีผลกระทบกับมันเนี่ย นะครับค่อนข้างน้อยฮะกับทิศทางในระยะกลางและยาว และยังเชื่อว่าทิศทางระยะกลางและยาวเนี่ยก็ยังเป็นตลาดกระทิงอยู่ และคาดการณ์ว่าจนถึงสิ้นปีนี้นะครับสองพันยี่สิบสามเนี่ยราคาทองคำโลกนะครับน่าจะอยู่ในแถวแถว สองพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับถ้าจะขึ้นก็อาจจะอยู่ในไม่เกิน สองพันสองร้อย นะครับดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับถ้าจะตกลงมานะครับนะก็ไม่น่าจะต่ำกว่า สองพันหนึ่งร้อย นิดๆนะครับนะอาจจะอยู่ที่ สองพันห้าสิบ นะครับมันการลงทุนมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามาเล่าสู่กันฟังว่าเหตุการณ์ณขณะนี้นะครับปัจจุบันมันเคยเกิดขึ้นนะครับคล้ายๆกับปัจจุบันนี้ที่ราคาทองคำเริ่มแกว่งวันละร้อย ดอลลาร์ต่อออนวันละหรือ สองสาม วันละนะแต่ไม่ใช่ว่าวันละทีเดียวคือมันแกว่งอ่ะค่อนข้างแกว่งใหญ่การแกว่งแบบนี้มันบ่งบอกถึงความไม่มีเสถียรภาพหรือพูดง่ายกำลังหาทิศทางอยู่ว่ามันจะลงหรือขึ้น แต่บนสมมติฐานนะครับที่ผมทำคลิปอธิบายนะครับนะว่าที่มาที่ไปของมันเป็นอย่างไรย้อนกลับไปข้อมูลในเชิงประวัติศาสตร์นะครับถึงเรื่องของวงรอบวัฏจักรนะครับต่างๆนานานะผมก็ยังมองเห็นว่าช่วงนี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงนะในทศวรรษนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงของคลื่นลูกที่หกนะของคลื่นระยะยาวนะครับ คลื่นลูกใหญ่นะครับ super cycle แล้วก็ long wave ที่เรียกว่าคลื่น K มันยังเป็นช่วงขาลงอยู่นะเพราะฉะนั้นลักษณะของเหตุปัจจัยต่างๆในสิ่งที่ผมมองภายใต้สมมติฐานการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจึงมองว่าตลาดทองคำ ยังเป็นตลาดกระทิงขาขึ้นอยู่ นะครับนะจึงเล่าสู่กันฟังนะครับแต่การลงทุนเนี่ยมันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะครับสำหรับผมก็พูดให้ฟังแล้วนะครับผมเข้าถือราคานะครับทองคำเนี่ยตั้งแต่ยังไม่ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นะ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มีพื้นที่นะในการยืดหยุ่นมันพอสมควรสำหรับใครที่จะเข้าในจังหวะเวลานี้ก็ขอให้พินิจพิจารณาข้อมูลก่อนย้อนกลับไปดูข้อมูลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมเมษายนของปีนี้ที่การแกว่งของทองคำเป็นแบบเนี้ยแล้วสุดท้ายมันก็ทะลุจาก หนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ขึ้นเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน ณ วันนี้นะครับส่วนใครจะตัดสินใจอย่างไรขอให้พินิจพิจารณาด้วยตัวท่านเองก่อนนะผมเพียงแต่ว่ามาแชร์แบ่งปันมุมมองบูรณาการส่วนตัวให้ท่านฟังแค่นั้นเองนะครับการลงทุนเป็นของท่านเองใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์นะครับทุกคนติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ